การตรวจสอบเนื้อที่ของหน่วยความจำ เมื่อมีการจัดหน่วยความจำแบบพาร์ติชันไม่คงที่ ดังนั้นจึงต้องมีวิธีการตรวจสอบว่ามีเนื้อที่ส่วนใดบ้างที่ใช้งาน และส่วนใดว่าง โดยมีวิธีการตรวจสอบสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง การจัดการแบบ bitmap สอง การจัดการแบบ linked list การจัดการแบบ bitmap การจัดการแบบนี้ทำได้โดยการแบ่งหน่วยความจำออกเป็นส่วนๆ เรียกว่า unit ซึ่งแต่ละ unit มีขนาดเท่าใดก็ได้ แต่ละ unit แทนค่าด้วย หนึ่ง บิต ดังนั้นถ้าหน่วยความจำแบ่งออกเป็น หนึ่งพัน unit จะต้องมีจำนวนบิตที่ใช้แทนค่า หนึ่งพัน บิต การจัดการแบบ Linked List การจัดการแบบ Linked List ทำได้โดยการใช้ Linked List เก็บข้อมูลของ partition ในหน่วยความจำที่ว่าง หรือหน่วยความจำที่ถูกใช้งาน จะมีการระบุใช้พื้นที่หน่วยความจำว่าแต่ละ process เริ่มต้นอยู่ที่ตำแหน่งใด และมีความยาวของ process เท่าใด เมื่อมีการนำ process เข้าไปเก็บไว้ในหน่วยความจำ จะมีการเลือกว่า process ใด ควรจะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ว่างส่วนใด โดยมีวิธีการคัดเลือกดังนี้ หนึ่ง First Fit เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด คือเลือกเอาพื้นที่ในตำแหน่งแรกสุด ที่สามารถนำ process เข้าไปเก็บได้ ซึ่งวิธีนี้มีประสิทธิภาพไม่มากนัก เพราะ process เล็กๆ อาจจะถูกเอาไปไว้ในพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ ทำให้สูญเสียหน่วยความจำไปมาก สอง Next Fit เป็นการเลือกเอาพื้นที่ที่สามารถเก็บ process ได้ โดยเริ่มจากพื้นที่ที่อยู่ถัดไปจากการนำ process ไปเก็บลงในหน่วยความจำครั้งล่าสุดเท่านั้น สาม Best Fit ทำการค้นหาพื้นที่ว่างทั้งหมดที่มี แล้วเลือกเอาพื้นที่ที่พอดีกับ process มากที่สุด วิธีนี้จะช่วยให้พื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่เสียเวลาในการค้นหาพื้นที่ทั้งหมด ก่อนที่จะทำการเลือกพื้นที่ที่จะนำ process ไปเก็บไว้ในหน่วยความจำ สี่ Worst Fit ทำการค้นหาพื้นที่ว่างทั้งหมดที่มี แล้วเลือกใช้พื้นที่ว่างมากที่สุด เพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดปัญหาช่องว่างเล็กๆ แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกับวิธี Best Fit ห้า Quick Fit เป็นการสร้าง Linked List ขึ้นมามากกว่าหนึ่ง Linked List โดยแต่ละ Linked List จะมีขนาดของโหนดแตกต่างกัน แต่ภายใน Linked List เดียวกันจะมีขนาดเท่ากัน เมื่อมี process เข้ามาจะดูว่า process นั้นมีขนาดเท่าใด จากนั้นจึงนำ process นั้นไปส่งใน Linked List ที่มีขนาดโหนดเหมาะสมที่สุด